สวัสดีนะครับกับแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่าน และก็แน่นอนครับกับช่วงเช้าในทุกๆวันช่วงเวลาตี 5ตรงโดยประมาณ เราก็จะกลับมาพบกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด ซึ่งในวันนี้กับเกม 2 คู่เด็ดๆโดนๆที่น่าสนใจ ผมก็มีเกมที่ทางฝั่งของเอาก์สบวร์กจะพบกับทางด้าน RB ไลป์ซิกในช่วงตี 2:45 นาทีและอีกหนึ่งคู่ครับทีมนกนางนวลไบรตันก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางฝั่งของทัพสิงห์บลูเชลซีสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกคู่นี้ก็จะลงสนามกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ และสำหรับทิศทางในส่วนของการวิเคราะห์กับสถิติทั้งหมดทั้ง2คู่นี้จะมีทิศทางไปทางไหนกันบ้างนั้น เราก็มาติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูการวิเคราะห์ ผมก็อยากจะขอฝากให้เพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ไป แล้วในส่วนของท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับทางช่องของศุภชัย บอลเด็ดก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กับเกมในคู่แรกของเราครับเราก็จะไปดูกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กก็จะเปิดสนามรับการมาเยือนของ RB ไลป์ซิก และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มาในเกมนี้เรทราคาแรกก็อยู่ที่ราคา 0.25 แล้วถ้าเราจะมาขยับดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมในตอนนี้ ผลงานก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง โดยก็เก็บมาได้เพียงแค่ 27 คะแนนจากการลงสนามไปทั้งหมด 21 เกม แล้วสำหรับผลงานที่เด่นๆของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็จะเป็นเกมที่ได้เล่นในรังของตัวเองนี่นะครับ เพราะจากการลงสนามไปทั้งหมด 10 นัด ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังเก็บมาได้ถึง 17 คะแนน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับผลงานในรัง พวกเขาก็ยังทำคะแนนได้ถึง 70% ของคะแนนทั้งหมด ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือน RB ไลป์ซิกนะครับ ผลงานจากการลงสนามไปทั้งหมด 21 เกม ทางฝั่งทีมเยือนก็ยังเก็บชัยชนะมาได้ถึง 10 เกม แล้วก็มีเกมที่แพ้ไปเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้น ซึ่งจากผลงานนี้ก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับ ทางฝั่งของ RB ไลป์ซิกพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง แล้วก็มีคะแนนตามหลังจากฝูงอย่างทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอยู่ถึง 18 คะแนน โดยความหวังที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ของทางฝั่ง RB ไลป์ซิกนะครับ ก็น่าจะมีเพียงแค่ทำคะแนนเพื่อแย่งชิงในพื้นที่เวทียุโรปเท่านั้น แต่ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาในเรทราคาแรก ก็ดูเหมือนว่าราคาที่เปิดมาจะเป็นใจให้ทางฝั่งทีมเยือนมากกว่านะครับ เพราะถ้าเราจะไปดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปย้อนหลัง กับเกมที่ทั้งสองทีมก็เคยลงสนามอยู่ที่เรทราคา 0.25 นั้น แม้ว่าในเกมทุกถ้วยทุกรายการทั้งทางฝั่งเจ้าบ้านและทางฝั่งทีมเยือนก็อาจจะทำผลงานได้สูสีคู่คี่กันอยู่ไม่น้อย แต่ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันในครั้งเก่าๆ ผลงานก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือน RB ไลป์ซิกนะครับที่พวกเขาก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง 60% แต่ถ้าเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา 0.25 ในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันแล้ว สถิติผลงานที่ทางฝั่งของเอาก์สบวร์กทำได้ ก็กลับเคยทำผลงานในการกินกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ 40% เท่านั้น และสำหรับสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมในตอนนี้ ผลงานในการเจอกันในช่วง 10 ครั้งหลังก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับที่ก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้เด่นกว่าอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะได้เจอกันนอกรังหรือเจอกันในรังของตัวเองก็ดี โดยสถิติที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งของ RB ไลป์ซิกที่ก็เป็นฝ่ายเคยเอาชนะเอาก์สบวร์กมาได้ถึง 7 ครั้ง และทั้ง 2 ทีมก็มีเกมที่เสมอกันไปอีก 3 ครั้งนะครับ และสำหรับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุด ผลงานก็เป็นทางฝั่งของ RB ไลป์ซิกครับที่พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเอาก์สบวร์กมาถึงสกอร์ 4-0 ก่อนที่เราจะไปดู line up ของคู่นี้ เราก็ไปดูผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับ โดยผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุด พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกม เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูสถานการณ์ในช่วง 3 เกมหลังครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลย โดยผลงานทั้งหมดก็มีเกมที่เสมอให้กับซังเปาลีไปที่สกอร์1-1 บุกไปแพ้กับทางฝั่งของทัพม้าขาวสตุ๊ตการ์ดมาอีกที่สกอร์1-0 และผลงานในเกมนั้นล่าสุดครับก็เพิ่งจะบุกไปแบ่งแต้มจากทางฝั่งของไมล์05มาที่สกอร์0-0 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับแม้ว่าผลงานของพวกเขาจะทำได้เทียบเท่ากับทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูสถานการณ์ใน 3 เกมหลัง ทางฝั่งทีมเยือนก็ยังมีเกมที่เก็บชนะมาได้ 1 เกม เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 เกม และยิ่งไปกว่านั้น ผลงานในเกมนัดล่าสุด RB ไลป์ซิกก็เพิ่งจะเก็บชัยชนะมาได้หมาดๆจากการเปิดบ้านเอาชนะซังเปาลีมาได้ที่สกอร์2-0 ส่วนในเรื่องผลงานการทำเงินการทำกำไรในช่วงนี้ ทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง RB ไลป์ซิกก็ยังคงมีผลงานที่เป็นรองทางฝั่งเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กอยู่ครับ แล้วถ้าเราจะมาดู line up เศษตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 3-4-2-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้ครับ ก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านฟินดามัน สามปราการหลักของทางฝั่งเจ้าบ้านในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย โนยไกแบงค์ เยฟเฟกูเวรู และเซลิกเซอร์สเกอร์ ปราการหลัง4รายในวันนี้จะประกอบไปด้วยมาริอุส โวฟ อาเน่ ไมเออร์ แฟรงค์ ออเดกา และดิมิทิส จานูลิส 2 playmaker ตัวปั้นเกมในนัดนี้จะเป็นทางด้านอเล็กซิส โคสยืนคู่กับเฟรดิก เจนเซน ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าในเกมนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านซามูเอล เอสเซนเด ส่วนทางฝั่งทีมเยือน RB ไลป์ซิกนะครับ ในเกมนัดนี้กับการคาดการณ์11ตัวจริง ก็คาดว่าพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 3-4-1-2 เช่นกัน โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านปีเตอร์กูลาซีปราการหลัง 3 ตัวก็จะประกอบไปด้วยนิโคลัสไซวาล ลูคัสโคสเตอร์มัน และกาสเตโลกูเลบา4มิดฟิลด์แดนกลางในเกมนัดนี้ก็จะมีทั้งริดเดลบากู อามาดูไฮดารา เควินคาเพล และเดวิดรอม ส่วน playmaker ของทางฝั่งทีมเยือนในเกมนัดนี้ครับ พวกเขาก็ยังคงเลือกใช้ทางด้านซาบี้ซีมง คอยเป็นตัวบัญชาเกมอยู่หลัง2ศูนย์หน้าอย่างทางด้านลูอิสโอเปนดาและเบนยามินเชสโก สำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นณเวลานี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา 0.25 อยู่นะครับ โดยที่กระแสและทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ แม้ว่ากระแสก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนอยู่บ้าง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูในการปรับตัวของอัตราต่อรองในเรทราคา1คูณ2ตอนนี้ ก็กลายเป็นในเรทราคาที่จะออกมาเสมอกันมากกว่านะครับ ที่ในทุกสำนักก็ยังคงได้มีการปรับตัวลดลงของอัตราการจ่าย ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากกระแสในตอนนี้มันก็ยังคงชัดเจนนะครับ เพราะถึงแม้ถ้าเราจะดูจากอันดับตารางคะแนน ทางฝั่งของทีมเยือนก็อาจจะมีผลงานที่เหนือกว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน แต่ถ้าหากว่าเราจะมาลองดูผลงานของ RB ไลป์ซิกในตอนนี้ ซึ่งถ้าเราจะไม่นับรวมเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะซังเปาลีมาได้แล้ว ผลงานในเกมนัดเยือนของพวกเขาก็ยังคงคลำหาชัยชนะยังไม่เจอมาแล้วถึง 5 เกมติดต่อกัน แถมในช่วงนี้ถ้าเราจะมาดูผลงานในการทำเงินของทางฝั่งเจ้าบ้าน พวกเขาก็ยังมีผลงานที่ไม่ธรรมดาอีก เพราะฉะนั้นในเกมคู่นี้เลือกวางทางฝั่งเจ้าบ้าน พวกเขาก็ไม่น่าจะพ่ายคารังของตัวเองครับกับการชี้ชัด ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ วางเอาส์บวกรอบวกแต้ม เรามาต่อกันที่เกมคู่ที่ 2 กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในศึก Friday Night กันนะครับ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันก็จะเปิดสนาม American Express Community Stadium รับการมาเยือนของทัพสิงโตน้ำครามเชลซี และกับเรทราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ เรทราคาแรกก็เปิดมาให้อยู่ที่ราคา 0.25 สำหรับอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตัน พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 10 ของตาราง โดยผลงานที่ลงสนามไปทั้งหมด 24 เกม ก็เก็บชัยชนะมาได้ 8 เกม แพ้ไป 6 เกม ซึ่งผลงานส่วนใหญ่ที่ทางฝั่งของไบรตันทำได้ ผลงานที่ออกมาก็จะออกไปผลเสมอมากกว่านะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างทัพสิงโตครามเชลซี ผลงานจากการลงสนามไปทั้งหมด 24 เกมเท่ากัน ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเปลี่ยนเป็นเก็บชัยชนะมาได้ 12 เกม เสมอไปเพียงแค่ 7 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้นครับ และจากผลงานที่พวกเขาทำได้ ก็เลยทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของเชลซีก็มีอยู่ที่ 13 คะแนน แล้วก็มีอันดับอยู่ในโซน top 4 หัวตารางในตอนนี้ครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันในช่วง 5 เกม ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านแม้ว่าจะมี 2 เกมที่พวกเขาแพ้กับ Nottingham Forest กับเอเวอร์ตันมาแบบยับเยินแล้ว ผลงานอีก 3 เกมที่เหลือทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 3 เกมเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นในเกมนัดล่าสุด ทางฝั่งของไบรตันก็ยังเพิ่งเปิดรังเขี่ยทางฝั่งของเชลซีตกรอบในศึก FA คัพมาหมาดๆซึ่งในเกมนัดที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการชิมลางก่อนที่จะเจอกันในเกมนัดสุดสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนอย่างทัพสิงโตน้ำครามเชลซีนะครับแม้ว่าผลงาน 2 จาก 5 เกมหลัง พวกเขาจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะมาได้จากทางด้านคู่แข่งก็จริง แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูผลงานจริง ๆ แล้ว ทั้ง 2 เกมที่เก็บชัยชนะมาได้ ก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาได้เล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เปิดบ้านเอาชนะวูลแฮมตันมาได้ที่สกอร์3-1 ก็ดี หรืออีกหนึ่งเกมก็ยังเปิดบ้านเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมมาได้อีกที่สกอร์2-1 ก็ดี แต่ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในเกมนัดเยือน ในตอนนี้ทางฝั่งของเชลซี พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยถึง 5 เกมติดต่อกันแล้วครับ และสำหรับสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของทั้งสองทีมที่ออกมานั้น แม้ว่าผลงานในการเจอกันในครั้งก่อนๆผลงานส่วนใหญ่ทางฝั่งของไบรตันก็มักจะเป็นของแสลงของทางฝั่งทีมเยือนเชลซีมากกว่านะครับ เพราะถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในช่วง 5 เกมแรก ผลงานของทางฝั่งไบรตันที่ออกมา พวกเขาก็แทบจะไม่มีเกมที่แพ้กับทางฝั่งของเชลซีเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันในช่วง 5 เกมหลัง ผลงานที่ออกมาก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของเชลซีที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าเยอะครับ เพราะจากสถิติผลงานที่ออกมา พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะจากไบรตันมาได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แต่ทว่าผลงานในเกมนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็กลายเป็นทางฝั่งของไบรตันที่เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเชลซีมาได้ในเกม FA คัพที่สกอร์ 2-1 แต่ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังที่ออกมา ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งของไบรตันนะครับ ที่พวกเขาก็ยังเคยทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซี เพราะแม้ว่าจากสถิติผลงานในเกมฟุตบอลถ้วยทุกรายการสถิติของทั้งคู่ก็ดูจะสูสีคู่คี่กันมาก แต่ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะดูเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของไบรตันนะครับ เพราะสถิติผลงานที่พวกเขาลงสนามไปก่อนหน้าในเกมที่ต้องเป็นรองอยู่ที่ราคา 0.25 นั้น สถิติผลงานเก่าๆที่พวกเขาทำได้ ก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง 75%แต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งของทีมเยือนเชลซีถูกมองว่าเหนือกว่าอยู่ที่ราคา 0.25 เมื่อไหร่ สถิติผลงานเก่าๆที่พวกเขาเคยทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้นั้น ทางฝั่งของเชลซีก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ 25% เท่านั้นครับ เราสลับมาดูทางด้าน line up เศษตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 4-1-4-1 โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านบาร์ตแฟบูเกน แผงปราการหลัง back four ในนัดนี้ก็จะมีทั้ง โยเอลเฟลมัน แยนพอลฟานเฮเกน อดัมเวสเตอร์ และดาริกแทมตี้ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับพวกเขาก็จะเลือกใช้ทางด้าน แจ็คฮินเชลวูดลงสนามออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริง ส่วนมิดฟิลด์แดนกลางทั้ง4รายก็จะประกอบไปด้วย คาร์ลอส บาเลบา ยานกูบา มินเต จอร์จิโอ รูเตอร์ และคาโอรุ มิโตมะ ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าในเกมนั้นนี้ครับ พวกเขาก็จะเลือกใช้ศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างทางด้าน แดนนี่ เวลเบก ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนทัพสิงโตน้ำครามเชลซีครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านฟิลิป ยอร์เกนเซน ปราการหลังทั้ง 4 ตัวในวันนี้ก็จะมีทั้งลีส เจม มาร์ค คูคูเรยา เลวี่ โควิล และโตซิน อดาราบิโอโย ส่วนคู่กองกลางตัวรับจะเป็นทางด้านมอยเซส ไคเซโด ยืนคู่กับเอนโซ เฟอร์นันเดส 3 มิดฟิลด์ตัวปั้นเกมในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย โนนี่ มาดูเก้ โคพาเมอร์ กับทางด้านจาดอนซานโช ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ก็จะได้ออกสตาร์ทล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ แล้วถ้าเราจะมาดูจาก rate ราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาณเวลานี้ จากราคาที่ให้มาใน rate แรกที่ราคา 0.25 ก็ยังคงไม่มีการขยับปรับตัวไปทางไหนเลยนะครับ โดยที่ในกระแสที่ทางฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสก็ยังคงได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเชลซีมากกว่า แม้ว่าในตอนนี้ในการปรับตัวของทางฝั่งเจ้าถิ่นกับทิศทางที่จะออกมาในมุมเสมอกันนั้น ก็ยังคงมีการปรับตัวลงของอัตราการจ่ายอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้าจะให้เทียบกับผลงานของทั้งสองทีม ก็ต้องยอมรับครับ ว่าทางฝั่งของไบรตันพวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่เหลื่อมกว่าทางฝั่งของเชลซีอยู่หน่อยๆแถมผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุด ทางฝั่งของไบรตันก็เพิ่งจะฝากรอยแผลให้กับทางฝั่งของทีมเยือนเป็นหมาดๆหลังจากที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายทำให้เชลซีตกรอบไปในเกมฟุตบอลถ้วย FA คัพ และยิ่งไปกว่านั้นผลงานในการที่ทางฝั่งของเชลซีออกไปเยือนไบรตันในช่วง 5 เกมหลัง ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังมีเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับที่พวกเขาบุกมาเก็บ 3 คะแนนจากสนามนี้ได้ เพราะฉะนั้นในเกมคู่นี้ก็ไม่คิดนานครับ ในใจของผมเลยขอเลือกวางทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตัน มองยังไงนัดนี้ก็ต้องมีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อีกแน่กับการชี้ชัด ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดประจำวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 และถ้าหากพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากจะแชร์กันเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี